ทราบไหมครับว่าสวนลุงมีมะละกอพันธุ์ดีที่ปลูกไว้ นานมาก และกำลังจะสุกด้วยนะครับ นี่ไง นี่คือมะละกอพันธุ์ดี ดีเท่าที่มันมีดีนั่นแหละ อะไรประมาณนี้นะลุงก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร นะ ก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักจะได้ดีด้วยนะมะละกอพันธุ์นี้ เดี๋ยวถ้าเอาไปกินแล้วลุงจะจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่ออีก รู้สึกว่าลูกมันสวยด้วยเออนะ เราจะกินจะกินลูกนี้ก่อนแล้วเอาลูกนี้ไปกินก่อน เพราะว่ามันใกล้จะสุกแล้วมันเหลืองเหลืองมันมีแก้มเหลืองเหลืองแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บอื่นต่อไป ข้างบนก็ทยอย โอ้โห โอ้โห มีมดแดง มีมดแดงเยอะมาก มีมดแดงเยอะมาก อืม เนี่ย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงจะเก็บเม็ดไปปลูก ไอเดียไม่ได้ปลูกเพื่ออะไรนะ ก็จะปลูกไว้ เอาไว้ทำส้มตำ แต่คราวนี้เนี่ย พอพอมันออกลูกช่วงนี้เสร็จแล้ว ข้างบนนั้นมันทำไมไม่ออกลูกก็งง แล้วมันก็เลื่อนไปออกลูกด้านบนอีก ตรงนี้มันทำไมไม่ออก มันน่าจะตกเข้าช่วงฤดูแล้ง ช่วงที่ขาดน้ำ นะ เดี๋ยวเราไปกินมะละกอกันดีกว่า เราเก็บแล้วเรียบร้อย